สวัสดีแฟนๆพิมพ์ใจเพชรพระรามชัยค่ะ ตอนนี้ก็มี หมอลำแบบลำลองสังวาสกาฬสินธุ์ค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องก็ ติดตาม พิมพ์ใจอยากที่ให้พิมพ์ใจไปรับใช้ก็อย่าลืมนะคะ อยากที่ให้ไปล่ำ ซอยการซอยงานราคากับเป็นกันเองค่ะ
ละมาบัดนี้พี่น้องเอ๋
ก็
ย ฟังบทก่อนเรื่องน่าเศร้าฟังฉันเล่าความเป็นไป
0898621010 ขอบคุณแฟนๆทุกท่านสวัสดี
ชีวิตจริงก่อนสิมาเป็นพิมพ์ใจ มันทุกข์หลายเด้อลุงป่า ละบ่มีใบปริญญา เอาทองหน้ากับควายตู้ชีวิตน่าอดสู้ย้อนความรู้เพียงปอสี และความสำบายบ่เคยมีหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องดูแล น้องย้อนทุกข์จน พ่อกับแม่พาซอคนพาขุดคนทำนาสวน พี่น้องเอ๋ย ละนั่งทบทวนความหลัง คักกว่านัง ละครเรื่อง ละตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ความสบายบ่เคยพอ เคยขุดมันลอกฟอ เทิงโลกกา ทำนาโอ เจียว ละลูกชาวนาทนตากแดดจนหน้าเหี่ยว เหลียวบังเขาผู้เพลียพร้อมอ่อนซ้อน เดผู้เพนรวย ปานใดเด โชคสิมานอแลนช่วยให้รวยแน่คือซุ้มเขา อกเว้ย วาสนาของเฮาย่านบ่มีเอ้ยนอวันนาน และได้แต่ฝัน ไปวันมือ และแต่ความจริงนั้นบ่คือเห็นทางใด คือใจ อานอกจากมีปาฏิหาริย์นั่งฝันหวานอยู่สู่มือบุญนำอยู่แน่กะใคร และแต่ละมือละวัน นั่งฝันหวานว่าอยากได้บ้านหลังใหญ่รถคันหรู อยากเป็นครูอยากเป็นหมอ อยากโด่งดังคือเขาบาง คิดเห็นทางแนวสิเป็นนอไปได้ มีแต่ตัวกับหัวใจ ทุ่มเท ให้การร้องโอ้ โอ้ โอ้ และเป็นนางเอกหมอลำแต่งตัวสีโกโก้คันดังได้ก็แม่นรวย และผู้ฟังเอ๋ยคือจังโชคนอแลนช่วยจับไม่ออกคนสนใจ ไปลำใส คนสาวอ่อนหอดวังตอนความฝันแจ้ง ละงานแสดงกะไหลคืน ทั้งกลางเว้นกลางคืนแฟนเพลงยองว่าลำโอ้ ละหนากะขาวนวลนวลคนกะงามน้อยซ้ำยังจำได้อยู่บ่ลืม ในหัวใจแสนปราบปลื้มพี่น้องเติมกำลังใจ อันความฝัน วาดภาพมาแต่ยาวไกล ได้ดังใจ กะไข่ น้อง ละได้โด่งดังคือฝันพอ รวยอีหลีกะไข่น้องมีเงินใส่ สบายแน่ ละฟังต่อไปเด้อคุณแม่ ละเรื่องชีวิตของพิมพ์ใจ เป็นจังได น้อพี่น้องโอ้ มาตามมารุน แม่นต่อไป ใส่งามงามโอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ย ละนา
เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับที่บานเย็นศรีวงศา หลังจากบานเย็นศรีวงศาแล้วก็สิเป็นรุ่งโรจน์เพชรธงชัย เพราะฉะนั้นสำหรับพิมพ์ใจก็คงสิเอาไว้แค่นี้ค่ะแล้วกันเนาะ ขอบคุณสำหรับแฟนๆ ที่ยังคิดฮอดคิดถึงพิมพ์ใจอยู่ อยากสิให้พิมพ์ใจไปรับใช้ก็อย่าลืมค่ะ 0898621010 ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆ ท่าน ขออวยพรให้ทุกๆ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีเงินใช้กันหลายๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ